สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พัสดุค้างจ่ายเต็มโกดังลูกค้าต้องมาค้นหาเอง จากกรณีเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Part ทู ได้มีการโพสต์คลิปผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่ระบุข้อความว่ากรรมของคนรอสินค้าประกาศสำหรับใครสั่งของถ้ายังไม่ได้ของให้มาตามของที่โกดังนะครับตอนนี้พนักงานส่งลาออกหมดแล้วไม่มีคนส่งเนื่องจากบริษัทลดเงินเดือนของเน่าเต็มโกดังมาค้นเอาเองนะครับของที่เห็นเต็มโกดังคือไม่มีคนส่งนะ แฮชแท็กใครส่งเกินสามวันแล้วสถานะคงค้างอยู่แจ้งวัฒนะก็มาได้เลยครับช่วงนี้ทั้งประเทศงดส่งไปก่อนนะครับถ้าไม่อยากเป็นตามภาพของเน่าพร้อมระบุพิกัดซอยแจ้งวัฒนะสิบเลี้ยวซ้ายตรงร้านแพรวตรงไปซอยโกสุมสามัคคีเจ็ดตรงเข้าสุดโดยทางสำนักงานไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าบันทึกภาพด้านในโกดังพร้อมกับปิดประตูโกดังซึ่งตลอดทั้งวันมีผู้ที่สั่งของไว้เดินมาขอรับสินค้าที่ตนเองสั่งเป็นจำนวนมากบางรายระบุรอสินค้ามานานกว่าสองอาทิตย์เจ้าของร้านขายกาแฟย่านบางเขนเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนสั่งเต็นท์ที่จะใช้ไปกางที่ร้านกาแฟโดยสั่งมาตั้งแต่ต้นเดือนรอของมานานกว่าสองอาทิตย์ได้สอบถามมายังบริษัทบอกว่ายังไม่มีพนักงานไปส่งให้รออีกน้อยสุดท้ายรอไม่ไหวจึงขับรถมอเตอร์ไซค์มาตามสินค้าเองที่ผ่านมาปกติแล้วก็ไม่เคยรอนานขนาดนี้ด้านหญิงสาวอีกรายหนึ่งที่มาหาสินค้านานกว่าสามชั่วโมงกล่าวว่าตนได้สั่งสินค้าจากร้านค้าย่านสำเพ็งและต่างจังหวัดซึ่งจะเป็นเสื้อผ้า เอ ที เค และกิฟต์ซึ่งในระบบแจ้งว่าสินค้าถึงโกดังแห่งนี้ตั้งแต่วันที่สิบสามมิถุนายนโทรมาสอบถามหลายครั้งแต่ถูกตัดสายตลอดจึงตัดสินใจเดินทางมาด้วยตัวเองเมื่อมาถึงได้แจ้งเลขสินค้ากับพนักงานไปซึ่งรอนานกว่าสามชั่วโมงอาจจะเพราะของค้างข้างในเยอะมากและไม่ได้แยกโซนไว้จึงทำให้หาของยากทั้งนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าทำไมสินค้าถึงไม่มีพนักงานมารับออกไปส่งจนสินค้าที่เป็นของสดเน่าเสียอย่างไรก็ตามพนักงานได้ทยอยขนกล่องสินค้าขึ้นรถกระบะออกไปนอกโกดังแล้วแต่ยังไม่มีคำยืนยันว่านำไปไหนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ